ตอนนี้เราก็เริ่มมารีวิวกันใหม่ว่าต่อยอดจากเรื่อง Career Track ซึ่งต้องทำอยู่แล้วนะครับ เราเราต้องคิดยังไงต่อ ซึ่งวิธีคิดหรือความคิดนะสำคัญที่สุด คอนเซปที่เรามองเห็นหลังจากนี้มันคือเรื่องนี้นะครับ Future Ready คำว่า Future Ready หลายคนบอกว่าหูยตอนนี้ เอ ไอ กำลังมา แปลว่าถ้าเราได้ เอ ไอ แปลว่า Future Ready ลองเอากึ๋นของเราคิดดูดีๆนะครับว่าแค่ได้ เอ ไอ อย่างเดียวเนี่ย อนาคตเป็นของเขาเลยเหรอครับ ผมว่าไม่ใช่ แต่แต่ถามว่าอีก หกเจ็ด ปีข้างหน้าที่น้องจบมาทำงานเนี่ย ผมว่ามัน beyond agent ไปเยอะมากแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องศาสตร์ทางเทคโนโลยีต้องมีอยู่แล้ว แต่คำว่า ready ที่ผมมองคืออันนี้ครับ เป็นเรื่อง สี่ อย่างนะเป็นเรื่อง knowledge เป็นเรื่อง thinking เป็นเรื่อง skills แล้วก็เป็นเรื่อง attitude เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่านอกเหนือจาก เอ ไอ ที่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เอ ไอ มันผูกอยู่ทั้ง สี่ อย่างเลย มันไม่ได้เป็นแค่การใช้เทคโนโลยีเป็นเนี่ยแล้วจะทำให้ชีวิตดีนะครับ แต่ถามว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นต้องยอมรับว่า เอ ไอ เป็นตัวกระตุ้น คอนเซปต์โรงเรียนจะเริ่มปรับมาในทิศทางนี้ นอกเหนือจากเรื่องของ Career Track ซึ่งทำอยู่แล้ว เราก็จะเริ่มทำเรื่อง Future Ready ให้กับเด็กๆนะครับ